จากอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ทำให้เกิดเหตุสลดเกิดขึ้นอีกแล้วครับในวันนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ชายวัย 68 ปีออกไปเลี้ยงวัวพร้อมสุนัขคู่ใจอยู่กลางทุ่งนาท่ามกลางอากาศร้อนจัดในช่วงเวลากลางวันสูงถึง 42 องศา ชาวบ้านขับรถจักรยานยนต์ผ่านเห็นคนล้มลงริมคูคันนา มีสุนัขคู่ใจนอนเฝ้าไม่ห่าง แต่พอเดินไปดูพบว่าเสียชีวิตแล้ว คาดว่าอาจเป็นเพราะอากาศร้อนจัดทำให้ช็อกเป็นลมจนเสียชีวิต เมื่อเวลา 14 นาฬิกาทางด้านร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์หูชัยภูมิ รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิ รับแจ้งพบว่ามีชายสูงอายุนอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาบริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหนองย่ารังกาหมู่ที่ 9 ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิจึงประสานหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิสว่างคุณธรรมจังหวัดชัยภูมิ รีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบชายสูงอายุนอนคว่ำเสียชีวิตอยู่ใกล้กับคูคันนาทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายโฮมอายุ 68 ปี บ้านเลขที่ 273 หมู่ 9 บ้านหนองย่ารังกา ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ลักษณะสภาพนอนคว่ำหน้า สวมเสื้อยืดสีขาว นุ่งเกงยีนขายาว มือซ้ายยังถือเชือกสำหรับผูกวัว ในเวลาต่อมานางสาวเอนามสมมุติผู้เป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตทราบข่าวได้รีบเดินทางมาดูศพพี่ชายอยู่ที่กลางทุ่งนาเล่าว่านายโฮมปกติจะป่วยเป็นความดันอยู่แล้ว และมักจะชอบนอนอยู่ที่กระท่อมเลี้ยงวัวอยู่คนเดียว พี่ชายมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคือโรคความดันสูง แต่กินยาตลอดไม่ขาด วันนี้อากาศร้อนจัดคงจะช็อกเป็นลมหมดสติทำให้เสียชีวิต
เอาแนวอยู่แนวกินแล้วก็ออกมาหนาคือเก่า
แต่ว่าแกกินยาลดความดันประจำ
จ้ะรับจ้า
แต่ช่วงนี้อากาศมันร้อนนี่นะครับ
แม่นค่ะ
ขณะที่นายเอ ชาวบ้านหนองย่ารังกาผู้พบศพคนแรกเล่าว่าตนนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับภรรยา โดยภรรยาได้ร้องบอกว่าเห็นร่างคนนอนคว่ำหน้าอยู่ ได้ถอยรถกลับมาดูพบว่าเป็นคนจริงๆ จึงเดินลงไปดูที่กลางทุ่งนาพบว่าชายดังกล่าวนอนคว่ำอยู่จึงได้จับร่างพลิกมาดูพบว่าเป็นนายโฮม
มาดูหรอก
ครับ
ผมก็วิ่งเลยไปแล้ว
แล้วยังไงต่อครับ
ก็แฟนผมเลยบอกว่า คนจริงๆอ๋อคนจริงๆเนี่ยแหละอ๋อ มันเมนบอสะดอกคนจริงๆใครมันเป็นบ้ามานอนตากแดดอยู่ตรงนี้สะดอก ผมก็เลยถอยรถมา
ครับ
ดูอ๋อคนจริงๆเนี่ย
แล้วไง
พอคนจริงๆผมก็เลยเดินไปดู ว่าตายหรือไม่ตายเนาะผมก็เลยพลิกขึ้นมาดูแล้วตายแล้วครับ
ครับ
เพราะว่า
เห็น
ผมจำหมาแกได้ ต้องเป็นพ่อใหญ่อุดที่เลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้แหละครับ
คน
ตรงสามแยกข้างหน้านะ
ปกติจะมา
นาเกียอยู่
ทางด้านร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์หูชัยภูมิรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลชัยภูมิได้ร่วม ชันสูตรพลิกศพยังที่เกิดเหตุเบื้องต้นไม่พบร่องรอยของการต่อสู้หรือการถูกทำร้ายแต่อย่างใด จึงได้ประสานให้กู้ภัยนำร่างให้แพทย์ตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง ในเบื้องต้นคาดว่าเป็นเพราะอากาศร้อนจึงเป็นลมกลางทุ่งนา ไม่มีใครพบเห็นและช่วยเหลือได้ทันทำให้เสียชีวิต ก่อนที่จะมอบร่างผู้เสียชีวิตให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ในช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังต้องย้ำเตือนกันสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวการออกไปทำกิจกรรมหรือหน้าที่การงานที่มีสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ อาจมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตอย่างเคสนี้ก็เป็นได้ นที นิลกลัดนักข่าวพลเมืองสีสายไทย PBS รายงาน